จริงๆในวัยเด็กมีความฝันเยอะมากรถสปอร์ตก็อยากได้แล้วก็มีความฝันว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะเราอยากเดินทางไปดูฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งยิ่งถ้าเกิดเป็นรอบชิงชนะเลิศเนี่ยโอ้โหยิ่งแบบโคตรแห่งความฝันเลย ผมตั้งเป้าหมายตอนอายุ 20 ปีว่าผมต้องการรายได้ 300,000 บาทก่อน 30 แบบ Passive Income ถึงแม้หยุดทำก็ยังมีรายได้อยู่เราจะได้มีเวลาที่เหลือนะครับทำสิ่งที่เราชอบทำงานที่เรารักแล้วก็ท่องเที่ยวทั่วโลก เขาบอกว่าขยันผิดที่เนี่ย10 ปีก็ไม่รวยขยันถูกที่เนี่ยปีเดียวก็รวยได้คนรวยทุกคนเป็นคนขยัน แต่คนขยันเนี่ยไม่ทุกคนที่รวย เป็นเพราะคนบางคนเนี่ยขยันในเครื่องมือที่ผิดบางครั้งหลายๆคนเนี่ยทำงานทำงานทำงานไปเรื่อยๆเลยเพราะเขาได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ในวัยเด็กว่าเรียนหนังสือให้เก่งๆให้ได้เกรดดีๆจบไปจะได้มีงานดีๆทำแล้วชีวิตก็จะประสบความสำเร็จคำถามก็คือไหนล่ะคนประสบความสำเร็จตามแบบแผนที่เขาถูกสอนกันมาส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีเพราะงั้นคนส่วนมากก็เลยไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากนะคือวันนี้คนเราต้องตั้งโจทย์ชีวิตให้เป็นแทนที่เราจะคิดว่าวันนี้ เราจะทำงานอะไรดีแต่เราควรจะคิดมากกว่าว่าอีก 3-5 ปีเราอยากมีชีวิตแบบไหนแล้วเราก็มาเลือกเครื่องมือเขาว่าเครื่องมือก็คืองานที่เราทำงานอะไรที่สามารถให้ความฝันที่เราต้องการได้หลักในการเลือกงานก็คือเราจะพยายามดูผลลัพธ์ของคนที่ทำมาก่อนเราประมาณสัก8 ปีก่อนผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณนุกธนสิทธิ์เขาก็ทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทหนึ่งเขาใช้เวลาประมาณแค่ปีเดียวเองเขาสามารถเปลี่ยนจากรายได้ประมาณ 3,000 บาทเป็นรายได้ประมาณ1 ล้านบาทต่อเดือนได้ผมก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละคือปลายทางที่เราอยากเป็นรายได้1 ล้านบาทต่อเดือน เมื่อต้นปี 57 ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งทำให้เราก็มีโอกาสทำธุรกิจใหม่ซึ่งเดือนแรกเราก็สามารถมีรายได้มากถึง3 ล้านบาทต่อเดือนได้3 ล้านบาทต่อเดือนผู้ได้เห็นภาพง่ายๆนะครับก็คือเหมือนทุกๆวันเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยจะมีคนโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารวันละแสนวันละแสนวันละแสนต่อเนื่องทุกวันเป็นรายได้แบบ Passive Income เช่นเดียวกัน ผมมีความเชื่อว่าโชคดีสามารถสร้างแล้วก็ส่งต่อกันได้เรื่องราวของผมที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาประมาณ10 ปีผมรู้สึกว่าผมมีความสุขเวลาเห็นหลายๆคนเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคงดีไม่น้อยถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถถ่ายทอดเรื่องราวของเราผ่านตัวอักษรลงหนังสือสักเล่มหนึ่งเผื่อที่มันจะมีประโยชน์ให้ใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะมีความฝันแต่เขาลืมไปแล้ว แล้ววันใดวันหนึ่งสมมติบังเอิญเขาเกิดได้เห็นหนังสือของเราหยิบมาอ่าน แล้วพอเขาอ่านเสร็จปั๊บเขากลับมาเป็นคนมีความฝันอีกและทำให้ชีวิตเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงแม้เราจะไม่รู้จักกันแต่ถ้าเกิดเขาชีวิตดีขึ้นจากหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยมันคงจะเป็นความสุขและเป็นความฝันอย่างหนึ่งมากๆเลยทีเดียวครับ จนผมก็ใช้เวลาประมาณ 4 เดือนในการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา วันนี้ผมก็เลยมีหนังสือเป็นของตัวเองชื่อว่ารู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลัง หนังสือเล่มนี้จะแบ่งง่ายๆเป็นทั้งหมด2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกผมเรียกว่าการ คุยกับตัวเองให้จบ จะพูดถึงเรื่องราวว่า คนทุกคนมีความฝันนะ แต่ว่าคนส่วนมากมักจะลืมความฝันของตัวเองไป ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวผมเองในวัยเด็ก เป็นคนพูดน้อย เป็นคนขี้อาย เป็นคนไม่ประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตสักอย่างเลย ไม่มีความเป็นผู้นำ แล้วอะไรมันคือจุดเปลี่ยน ที่ทำให้ผมเนี่ยเกิดคิดได้ขึ้นมา แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนเริ่มตั้งใจเรียน จนเริ่มพยายามมองหาโอกาสดีๆในชีวิต แล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จขึ้นมา part ที่2ผมต้องการ ให้เราเห็นเขาเรียกว่าบันได7ขั้น ที่คุณเนี่ยต้องผ่านในชีวิต แล้วคุณจะควรจะทำยังไงดีกับ7ขั้นนี้ เพื่อให้ผลลัพธ์คุณได้มีรายได้แบบ passive income และไม่ต้องกลับมาทำงานทั้งชีวิต ถ้าคุณอ่านจบสิ่งแรกคือคุณจะได้แรงบันดาลใจ ความฝันของคุณจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่2ก็คือหลักในการพิจารณาเลือกเครื่องมือที่จะทำให้คุณได้ความฝันที่คุณต้องการได้ ผมเอาความฝันของผมที่ประสบความสำเร็จเป็นจริงแล้วใส่ไว้ในหนังสือนี้เป็นแบบอย่างของความสำเร็จ แล้วคุณอยากมี financial freedom อยากมี passive income เหมือนผม แต่คุณยังไม่รู้จะเริ่มยังไง ยังไม่มีเงินทุน ผมอยากให้คุณลองเลือกทางลัด เหมือนที่ผมบอกในหนังสือเล่มนี้ ก็คือการเลือกทำธุรกิจเครือข่าย และธุรกิจเครือข่ายที่น่าสนใจที่สุดณชั่วโมงนี้ ก็คือธุรกิจเครือข่ายสีขาวที่ชื่อโซครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ อยากให้ลองอ่านกันให้จบดูนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกโชคดีที่รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังครับ